สวัสดีครับ ตากล้องหัวเราะสวัสดีครับผมอ้น JC BIGBIKE นะเมื่อกี้ท่าของคริสเตียโนโรนัลโดนะท่านี้เห็นไหม งงเลยเนี่ยบอกเมื่อกี้บอกแทรกตัวก็มางงอ่ะ วันนี้นะครับ JC BIGBIKE พามาดูมวยต่างรุ่นนะ คนละรุ่นกันเลยนะ มวยแบบ คนละชั้นอ่ะ อันนี้ super heavyweight นะครับส่วนตัวนี้ น่าจะประมาณ light flyweight นะ หรือไม่ก็ middleweight คาวาซากิ ZX14 โอ้เดี๋ยวโดนลม กับตัวนี้ครับ CBR 650R นะ ความเหมือนที่แตกต่าง ถามว่า มีอะไรเหมือนกันนะอันดับแรกเลยสิ่งที่เหมือนกันนะ ที่ เพื่อนๆรับรองว่ารู้สึกว่าแบบแม่งเลือกยากแน่นอน สิ่งที่เหมือนกันคือ ราคานะครับราคาคู่นี้ เท่ากัน ส่วนตัวเนี้ย ZX14 พิกัด 1,400 XX 1,400 กว่าเลยนะ 1,400 รู้สึก 40 กว่ามั้ง รถตัวนี้ปี 2011 นะครับ ส่วนตัวนี้ 650 2019 โอ้โหปีเก่ากับปีใหม่นะแต่ บอกได้เลยว่า 650 เนี่ยสองคันเนี่ยมันยังเพิ่งจะ 1,300 นะใช่ไหมนี่ 1,400 กว่านะโอ้โหไซส์แม่งคนละเรื่องเลย แต่ราคาเท่ากัน บอกราคาไปเลยดีไหม อ่ะ เอาราคาไปก่อนเลยนะ 225,000 บาทเท่านั้นทั้งคู่นี้นะครับสายไหน ใครสายไหนก็มาดูเอาเอง นะ คันนี้ก็สเปคนอกนะครับ ขี่ก็เหมือนกับขี่ เรือนะ แต่ให้ความรู้สึกที่บอกได้เลยว่า หนักแน่น นุ่มนวล หนักแน่นนุ่มนวล กำลังนี่เหลือ ลึกสุดใจ อ่ะ มาชมก่อน คันนี้ไมล์แค่ 9,000 กิโลนะครับ บอกเลยว่า หายากเลยสภาพเนี่ย 9,340 กิโล เครื่องนิ่งมาก ไม้สองชั้นนะ คลิปรีวิวเต็มคันเดี๋ยวไปย้อนดูได้นะครับ เพิ่งลงเลยไอ้สองคันเนี่ยเพิ่งลงเลย พอดีว่า ผมมาเจอความเหมือนที่แตกต่างไง เลยทำคลิปให้ดูกันนะครับนี่ เครื่อง 1,400 ขี่ง่ายเบาะไม่สูงนะครับคันนี้ปาดเบาะมาแล้ว ผมสูงส่วนตัวสูง170นี่สบายเลยนะ ขี่สบายเลยแต่อย่าเข็นนะขี่นะ สีแท้ทั้งคันนะครับโอ้โหไม่ล้มไม่ชนสต็อปเปอร์สวยงามหายาก ยางเยิงทุกอย่างพร้อมใช้คันนี้ original หมดตั้งแต่หัวจรดท้าย original ทุกอย่างเลย ทุกกระเบียดเลยดีกว่าหายากรับรอง เป็นเจ้าของได้ในราคาแค่225นะ เป็นผมผมคิดหนักเลยนะ คิดหนักเลยนะ ไม่ใช่เป็นผมเป็นเพื่อนๆคิดหนักแน่นอน แต่ถ้าเป็นผม นี่ มันพอขี่แล้วมันคนละเรื่องอันดับแรก ไม่โหล อันดับที่สอง โอ้หล่อก็เยอะกำลังเหลือ เฟือ แล้วก็อันดับที่สามเราไม่ต้องไต่ระดับแล้วมันสุดแล้ว จบที่นี่เลย โอเค อันนี้เรามาเยี่ยมชมรุ่น super heavyweight กันแล้ว มา เป็นรุ่นเล็กบ้างนะ รุ่นนี้ก็ อย่างที่รู้กันนะครับเจ้าตลาด CBR ราคาไม่เคยตก รถอะไรก็ไม่รู้ สี่สูบเรียงเสียงหวาน โอ้โห โดนจริงๆ รอบจัดจริงๆนะ คันนี้ไม่ 25,000 กิโล รถมีทรงทั้งคันไม่แท้ที่ร้านไม่มีกรอแน่นอนไม่มีกรอ ย้ำ อีกทีได้ไหมไม่มีกรอ รถมีทรงมี slip-on 2.5 นิ้วปลายเปยสวยมีท้ายครอบท้ายท้ายสั้นแล้วก็ไอ้ครอบท้ายคือตูดมดนะ เยื้องเกียร์อะไรต่างๆโอ้โหมีคลิปรีวิวเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ที่สำคัญมีการสะบัดด้วยรถมือเดียวเช็คศูนย์ตลอดนะครับมีประวัติเช็คศูนย์ก่อนหน้านี้มาทั้งหมดทั้งสิ้น แล้วก็รอบสุดท้ายเดี๋ยวร้านจัดการให้เองน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆกองเปลี่ยนให้หมดนะ โอเคนี่คือสาย ตลาด ในราคาเดียวกัน 225,000 บาท เป็นไง พิกัด650เรื่องน้ำหนักเรื่องความสูงอะไรก็ไม่ต้องห่วงนะ รถค่อนข้างจะเอาอยู่ สไลด์นิดเดียวของผมสูง170ไม่ต้องสไลด์ยกขาขึ้นก็พอดีแล้ว เนี่ย คือเอาอยู่เลย แล้วก็รุ่นนี้จะรู้สึกเบากว่ารุ่นตัว F นะรุ่นตัวเก่ารู้สึกเบากว่าควบคุมง่ายกว่าอาจจะเป็นลำตัวที่สั้นลงนะครับ โอเค ประมาณนี้นะส่วน จริงๆแล้วมองก็ไม่อาจจะเทียบกันได้นะ สองตัวนี้ก็เหมือนกันอยู่อย่างเดียวเลย ก็คือราคานะครับ เอามาให้เพื่อนๆพิจารณาดูว่ามวยคู่นี้ จะเชียร์ฝั่งไหนนะครับ มาดูได้ที่ JC BIGBIKE นะสุขสวัสดิ์35โทรมาก่อนได้รถยังมีเลือกให้อีกเยอะเลยกระกล้องแพนหน่อยวูบสั้นๆสั้นๆพอแวบ โอ้ใครไม่มาดูก่อนน่ะซื้อรถมันต้องดูให้เยอะที่สุดนะใครไม่มาดูก่อนถือว่าพลาดนะครับโดยเฉพาะผมเน้นย้ำเลยว่ารถผม ไม่กอใหม่ เนี่ยสภาพเนี่ยดูดิ 25,000 ไม่กอใหม่ ตัวนี้กับ 9,000 โลอ่ะ โอเคฝากกันไปด้วย ประมาณนี้นะครับลากันไปก่อน อ่ะ เดี๋ยวให้มวย โอ้ย ไม่รู้ทำอะไรไม่ถูกแล้ว <laughs> โอเคแค่นี้แหละนะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีมวยคู่ใหม่อาจจะเอามาเปรียบให้